การร้องขันยามเช้าของไก่มีเหตุผล เคยสงสัยไหมว่าทำไมไก่ต้องขันตอนเช้า ทั้งที่มันไม่ได้มีนาฬิกาปลุก การขันตอนเช้าของไก่ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มาจากสัญชาตญาณธรรมชาติ ไก่จะมีนาฬิกาชีวภาพภายในที่ควบคุมด้วยแสงแดด ซึ่งเรียกว่า circadian rhythm หรือจังหวะการทำงานภายในร่างกาย เจ้าจังหวะนี้จะเป็นตัวกำหนดวงจรการตื่นและการนอนของไก่ จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยในญี่ปุ่น พบว่าไก่จะเริ่มขันไม่นานหลังจากที่ฟ้าสว่าง เพื่อแบ่งเขตแดนและประกาศการครอบครองพื้นที่ การขันยามเช้านี้ไม่ได้แค่เป็นการบอกเวลา แต่ยังช่วยให้ไก่ในกลุ่มรู้ว่าใครเป็นจ่าฝูงในพื้นที่นั้นๆ หลายคนคงเคยได้ยินเสียงไก่ขันในช่วงเวลาต่างๆของวัน นั่นเป็นเพราะอิทธิพลของแสงและเสียงรอบข้าง ก็ส่งผลต่อนาฬิกาชีวภาพเช่นกัน ติดตามเพื่อรับชมความรู้รอบตัวระดับเด็กประถมได้ทุกวันนะคะ